รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์วันนี้ช่วงประถมคอนเทสต์ กับการเปิดเทอมใหม่ ปีที่สามเทอมหนึ่ง
ตอนนี้เราเข้าอยู่ในบรรยากาศชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่สามเทอมที่หนึ่งค่ะ โอ้
ครับผมโอ้โห
พร้อมไหม พร้อมหรือเปล่า สู้ไหม
พบกับสามโรงเรียนใหม่
ท่าทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจัง ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจน
โรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรี
จนนี้ หล่อดีมีแฟนหรือ ยัง
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
ไทยวัดมาวึง ได้กินแล้วจะต้อง
โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์จังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อวานลาจา
และในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์พบกับการค้นหาโรงเรียนสุดท้ายเข้ารอบแปดทีม ระหว่างโรงเรียนเทศบาลวัดมารวิชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ข้าแสนระทม
นักร้องถ้าจะมีอนาคตดีจริงๆต้องเสียงลักษณะอย่างนี้นะครับผมให้คะแนนมากแล้วกันหนู
พบกับโรงเรียนธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วความหวังที่เคยเพลิดเพลิน
เชื่อว่าอนาคตของหนูดีแล้วเพราะเสียงดีผมชอบครับ
มันเป็นอดีต
โรงเรียนสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายฤดูหนาวปีที่แปด ได้แก่ โรงเรียน
กติกาในการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่สามเทอมหนึ่งจากโรงเรียนที่ทำการแข่งขันทั้งหมดสิบสองโรงเรียนเราจะทำการแข่งขันคัดเลือกให้เหลือเพียงสองโรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดโดยในแต่ละสัปดาห์โรงเรียนใดที่ทำคะแนนสูงสุดเป็นสองอันดับแรกก็จะได้ไปนั่งบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับที่หนึ่งและสองตามลำดับ หากโรงเรียนใดทำคะแนนได้มากกว่า ก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์เบียดโรงเรียนที่ทำคะแนนน้อยกว่าตกรอบไป ซึ่งโรงเรียนที่ตกรอบไปก่อน ก็จะได้รับทุนการศึกษาโรงเรียนละ หนึ่งหมื่น บาท และเมื่อทำการแข่งขันครบทั้ง สิบสอง โรงเรียน โรงเรียนใดที่ยังสามารถรักษาตำแหน่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งและสองไว้ได้ ก็มีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอม ซึ่งแชมป์ประจำเทอมก็จะได้รับถ้วยแชมป์ประจำเทอมพร้อมทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท ส่วนรองแชมป์ประจำเทอมจะได้รับทุนการศึกษา สองหมื่น บาท และโรงเรียนใดฝ่าฟันจนถึงได้เป็นสุดยอดแชมป์เยาวชน ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ก็จะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาท และรองสุดยอดแชมป์เยาวชนจะได้รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาท โดยเพลงที่ใช้ในการประกวดก็จะเป็นเพลงที่ทางรายการกำหนดให้ และในเทอมนี้อยู่ในรูปแบบโจทย์เพลง เพลงนี้ให้เธอ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับชื่อหรือสรรพนามในการเรียกแทนชื่อบุคคล และผู้ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลในเทอมนี้ได้แก่ อาจารย์นาวอนุรักษ์ เจ้าของรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และรางวัลมาลัยทอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เจ้าของผลงานเพลง ส่งข่าวทิศมั่น และผลการจับฉลากลำดับเพลง และลำดับการแข่งขันในเทอมนี้ออกมาเป็นดังนี้ครับ
ไปพบกับความสามารถน้องๆโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์จังหวัดสมุทรสาครกับบทเพลงน้ำตาน้องเพนค่ะ
ใจหายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพรากวันเพ็ญจากพี่ไป หนุ่มเมืองชน และสาวมหาชัย ต่างยืนร้องไห้ รถไฟแล่นไปลับตา ลาแล้ว น้องเพ็ญลาก่อน ไม่มีบุญย้อ นขอลาไปก่อนหลับลา พ่อแม่น้องเขาจองเจ้าบ่าววิวา เพ็ญเจียนบ้า เพราะว่าไม่รักเขา เลย ประเพณีคลุมทุงชนให้คนปวดร้าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวคงไม่มีสุขเลย มันหมดสมัย บังคับใจ กันเอ่ยผิดโทษเอ่ยเพ็ญจำต้องฝืนทน วันไหน ทะเลมีคลื่น เหมือนเสียงสื่นของคนรักจากเมืองชน หนุ่มท่าฉลอมเขาได้แค่เพียงกายตน ใจเพ่นมองมน คิดถึงคน เมืองชนทุกวัน
อ่า น้องๆแนะนำตัว
อ้าวโรงเรียนแรกค่ะแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนาพัฒน์บุตรสุคน ชื่อเล่นชื่อน้องนิว อายุ สิบสอง ปี มาจากโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์ สังกัดเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
อือหือ
โอ้
อยู่กระทุ่มแบนนี่เอง
อืมปกติชอบร้องเพลงแนวช้าๆหรือเร็วๆลูก
เพลงเร็วค่ะ
โอ้เห็นว่าร้องไห้ก่อนที่จะมาแข่งด้วยจริงหรือเปล่า
โอ้เพลงเร็ว
ค่ะ
ร้องไห้ทำไมลูก
เออ
ทำไมอ่ะ
กดดันนะคะ
เหรอ
เอาจริงๆได้เปรียบเขานะร้องเรียนแรกอ่ะ
กดดัน อ้าวร้องแล้ว
ทำไมร้องไห้อะลูกเอาร้องไห้เลยลูกกู <laughs> พี่น็อตอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมกดดันนะคะลูก
กดดันเรื่องอะไรครับ
ไม่ไม่ถนัดอะค่ะ
อ๋อเพราะว่าไม่ถนัดเพลงช้าก็เลยกดดันปกติหนูชอบร้องเพลงเร็วใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใช่ไหมคะเลย
คุณฝน
ค่ะ
น้ำตาน้องเพน
น้ำตาน้องเพน
ครับ
วันนี้นะคะน้องนิวรู้สึกคงจะกดดันจริงๆนะคะไม่มองคณะกรรมการเลยมองพื้นอย่างเดียวเลยนะคะเราจะต้องสื่อสารกับคนดูคนฟังด้วยแล้วก็ขึ้นหัวเลยเขาบอกว่าคือขึ้นหัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ว่าของน้องนิวอาจจะมีแบบยังควบคุมไม่ได้ด้วยความตื่นเต้นนะคะ หลายๆหลายๆประโยคเลยที่ยังจะที่ยังควบคุมไม่ได้คือมันยังแบบเหมือนมันเหมือนงูอะค่ะเลื้อยไปเลื้อยมามีเป๋ไปเป๋มาบ้างนะคะแต่จังหวะจากคนน้องนิวดีแล้ววันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีพี่ฝนประทับใจค่ะ
โชว์เป็นไงครับครูเบิร์ต
ครับ ในเรื่องของโชว์นะครับก็เอาเรื่องเสื้อผ้าก่อนก็เห็นด้วยว่าสวยนะครับเสื้อผ้าแดนเซอร์นี่สวยทีเดียวเลยเสื้อผ้าหน้าผมดีมากเลยดูลงตัวนิดเดียวเองตรงช่วงหน้าอกตรงจับจีบคล้องคอเนี่ยจริงๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับมีมันอาจจะดูหนักไปนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่าไม่มีจะดูดีกว่านะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยดูดูดีมากในเรื่องของการเต้นนะครับโรงเรียนนี้การออกแขนการออกลีลาอะไรเนี่ยสวยสุดตัวจริงๆนะครับสวยงามดีนะครับการแปรแถวก็สวยงามนะครับมีระเบียบเรียบร้อยดีที่สำคัญที่สุดคือเต้นพร้อมกันหายากที่จะเห็นเพราะว่าอันนี้เต้นพร้อมกันจริงๆเลยตอนนี้เรามีมีความเข้ากันได้ในกลุ่มของแปดคนนี้แหละโดยรวมก็คือโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่จะเติบโตอย่างมีพัฒนาการที่ดีมากในอนาคตครับ
โอ้โห
อ่า คุณผู้ชมครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์นะครับก็ได้ขึ้นบัลลังก์ที่หนึ่งแน่นอนมาลุ้นกันนะลูกนะว่าจะได้คะแนนไปเท่าไหร่ และโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์จังหวัดสมุทรสาคร ทำคะแนนไปได้ แปดจุดแปดห้า ครับ อ๋อ เยอะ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  อ่า
โอ้
ไม่น้อยนะร่วมเก้านะลูก
โอ้ยมาครั้งแรกได้ขนาดนี้ ถามความรู้สึกหน่อยน้องนิวพอใจในในคะแนนที่ได้ไหมคะ
เออ มาข้างหน้ามาข้างหน้าข้างหน้าหน่อยลูก อ่าเป็นไงลูก
ก็รู้สึกพอใจนะคะ เพราะว่าวันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
อ่า
อืม แปดจุดแปดห้า แล้วอ่ะตอนนี้นะคะได้
อ่ะ
แปดจุดแปดห้า แล้วค่ะ ได้นั่งว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะพี่โน้ตค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
อ่ะ
ลูกๆค่ะขึ้นบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งค่ะ
โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์นะครับเข้าบัลลังก์ที่หนึ่งเลย
และตอนนี้โรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์จังหวัดสมุทรสาครขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์ด้วยคะแนน แปดจุดแปดห้า คะแนน
โอจะลาละเฮยโอจะลา
ช่วงหน้ายังมีน้องๆอีกสองโรงเรียนรออยู่ห้ามพลาดนะครับ
จะลาจะลาจะลาจอนนี่ อีแก้วปิงกา ท้ายวัดมาวึง
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง ยาเพียแคม นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลต สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับกับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์
ใจ
ในบรรยากาศปีที่สาม
หา
เทอมที่หนึ่งซึ่งผ่านไปเมื่อช่วงที่แล้วกับโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์จังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อวานลาจาก น้ำตาไหลพรา
ด้วยบทเพลง น้ำตาน้องเพนทำคะแนนไปได้แปดจุดแปดห้า
ก วันเพ็ญจากพี่ไป
คะแนน และตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนบ้านนาวังจากจังหวัดชลบุรีครับ
ไปพบกับน้องๆโรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรีกับบทเพลงจอนนี่ที่รักค่ะ
รถเกือบชนน้องเพลินมองจอนนี่เดินมา ดูท่าทางสง่าถูกใจต้องตาสาวไทยเสียจัง ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะลาจะลาจะลาจอนนี่ จะลาจะลาจะลาจอนนี่หล่อดีมีแฟนหรือยัง สูงหล่อผิวขาวในตาน้ำขาวนี่เอ่ยเอาไหมสาวไทยไว้เฉยแอบอิงคะเนยกอดเกยเคียงข้างเกี่ยวและเกี่ยวอังกอกอกออังกังและกอกออังกัง จะละจะละจะละจอนนี่ จะละจะละจะละจอนนี่หน้าดีน่ารักน่า ชัง มีแฟนไทยใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบายโอ้ยฉันละนายความยากจนจัง มีแฟนดังคงนั่งกินนอนกินแถมยังได้บินไปอเมริกา จอนนี่ที่รักฉันสมัครใจไฟปองสาวไทยใจถึงขอจองโปรดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลิงติงเฮยโอจะลาละเฮยโอจะลา จะละจะละจะละจอนนี่ จะละจะละจะละจอนนี่คืนนี้โอเค เถิดนะ โอเคนะจ๊ะ ฮ่า
อาเชโอ
นักร้องนำเดินหน้ามานิดนึงโอ้โห
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสกลวรรณสังทอง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านนาวัง อายุ สิบ ปี ชื่อเล่นชื่อน้องเปียโนค่ะ
อือหือถึงว่ามาใหญ่เชียว
น้องเปียโนด้วย <laughs>
ขอกำลังใจแล้วก็ขอคะแนนจากครูเบิร์ตจากพี่ฝนนะคะอ่า
หนูก็ไม่ขออะไรมากค่ะ แค่ขอได้คะแนนสูงที่สุด แล้วก็ได้นั่งบัลลังก์ที่หนึ่งก็พอค่ะ
อาไม่ขออะไรมากเออ
รู้จักพูด
นี่เรียนไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นที่บ้านเกาอย่างนี้เรียกก่อมากนะเนี่ย
อะฮะเหรอคะ
อันนี้ไม่มาก
ถ้าบ้านเป็นโนบอกขอไม่มาก
เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ไงน้องร้องเป็นไงบ้างครับคุณฝน
เอ่อวันนี้นะคะวันนี้น้องเปียโนก็ชัดเจนนะคะร้องออกมาแบบชัดถ้อยชัดคำดีนะคะลูกคอบางช่วงอาจจะยังไม่ลื่นยังไม่ลื่นไหลนะคะอ่า หลายหลายหลายตอนเลยเหมือนเป็นตรงๆไปเฉยๆนะคะลูกคอเนี่ยมันก็จะต้องมีเอื้อนต้องไปฝึกเพิ่มเติมเยอะๆให้ลูกคอลูกทุ่งเนี่ยมันมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถือว่าวันนี้ก็คือทำได้ดีน่ารักค่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ผม คุณเบิร์ตครับ
มาที่โชว์ค่ะเด็กอยู่เลย
น่ารักคือเป็นเด็กประถมต้นๆนะครับแล้วก็เครื่องประดับผมอะไรเนี่ยมันดูแบบดูตลกอะฮะดูน่ารักตลกแบบน่ารักนะไม่ตลกไม่ดีดูดูมีอารมณ์ขันในเพลงนี้ดีนะครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่องท่าเต้นโอ้โหกระจัดกระจายมากแขนขา กลับไปฝึกเรื่องระเบียบร่างกายนิดนึงนะครับอาจจะยังเด็กนะครับกล้ามเนื้อยังไม่ค่อยแข็งแรงแต่เรื่องระเบียบฝึกกันได้นะครับว่าจะเอาองศาแขนเท่าไหร่จะยืดแขนเท่าไหร่ฝึกระดับแขนให้เท่ากันให้ชินนะครับพอชินแล้วเนี่ยลายเต้นมันจะเท่ากันนะครับ
ค่ะ
โดยรวมก็คือบ้านนาวังชลบุรีเนี่ยทำดีลีลาเด่นอนาคตไกล
โอ้โห
ยังไงโรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรีเนี่ย ได้นั่งบัลลังก์อยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะได้นั่งบัลลังก์ที่หนึ่งหรือบัลลังก์ที่สองเท่านั้นเองและโรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรี ทำคะแนนไปได้ แปด จุด ห้าศูนย์ครับ เป็นอันว่าบัลลังก์ที่หนึ่งก็คงอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่า
ไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวงั้นเชิญน้องๆเลย
ตาแดงแล้วน้องเป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ไปขึ้นบัลลังก์ว่าที่บัลลังก์ที่สองเล
ไป
ย โรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุร
ตามคิวเลยลูกบายี
และต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ ตอนนี้ยังเหลือหนึ่งโรงเรียน นั่นก็คือโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
ไปพบกับน้องๆ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กับบทเพลง แก้วปิ้งไก่ค่ะ
มาละจ้ามาละจ้าไก่ย่างอีแก้วสูตรเด็ดเจ้าเก่าปกติขายอยู่ท้ายวัดมะวึงนะเนี่ยแต่วันนี้โกอินเตอร์ได้เข้ามาขายใน Workpoint Studio ด้วยยังไงช่วยฝากครูเบิร์ตและครูฝนอุดหนุนไก่ย่างอีแก้วด้วยนะคะวันนี้ลดราคาเป็นพิเศษตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิงกา ท้ายวัดมาวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามผู้คนล้นหลามราคาไม่แพงมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องมีให้อ่านลุงขำกะล่าน้องจ๋าพี่ต่อยช่วยซื้อไก่หน่อยนะอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ อีแก้วปิงไก่ ขายดิบขายดี ชื่อกระชอนตอนนี้แซบอีหลีไม่มีใครแซง อีแก้วมาแรงไม่แพงด้วยสิ ซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่เลี้ยงซื้อไม่แท้ไม่ยังไม่อ่านซื้อไม่ซื้อไม่นี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวนี้ช่วยซื้อมาสิช่วยหนูซื้อหน่อยอร่อยอร่อยอุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่ ไม่แพงหรอกพี่
อ้าวนักร้องนำค่ะ
อ้าว อีแก้วแนะนำตัวเลยอีแก้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจุธามณีบุญเกต ชื่อเล่นชื่อน้องพลอย เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อายุ สิบสอง ปี
อืม
มาจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ
เขาไม่เห็นพูดเหน่อเลยเนาะ
อืม ฮะ
แต่เมื่อกี้พอเป็นแม่ค้าอีแก้วพูดเหน่อเลย
อ่า
ตัวละร้อยเองโอ
แต่ลพบุรีก็อย่างเงี้ยลพบุรีอ่างทองบ้านผมก็สำเนียงคล้ายๆเหมือนจะเหน่อ
้ เขาบอกว่า มีความสามารถโชว์พิเศษเลยแดนเซอร์ท่านไหนคะคนไหนคะลูก
คนไหนจะคุยกับเราได้
หนูมาโชว์อะไรคะลูก
ระบำชนไก่ค่ะ
ระบำชนไก่
ระบำชนไก่อ้าวอ้าว เออ ฟัง อ่า อ๋ออ๋อ อ๋อเป็นระบำอ่าไก่จิกไก่จิกซุกปีกซุกปีกซุกปีกอ่าเหมือนไก่ตีกันโดดเข้าหากันสาดแข้งเปล่านี่นี่นี่ไอเหลืองหางขาวสาดแข้งเปล่ากันซุกปีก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 จิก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 ป้าบเขาให้ป้าบเขาให้
โอ้ยแพ้แล้ว
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ ถือว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่เปิดลำคอได้ดีมาก
ครับ
ก็คือว่าถ้าใครมาร้องก็คือเหมือนกับว่ามันจะเปิดค่อนข้างที่จะแบบ เสียงจะชัดเจนนะคะ แล้วก็วันนี้น้องพลอยมาก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะลำคอนี้เปิดแบบว่าเต็มที่เลย แล้วก็มีเล่นหูเล่นตาด้วยนะคะ มีเล่นหูเล่นตาด้วยน่ารักมาก ขึ้นหัว อ่าอีกนิดนึงก็ได้นะ เพราะว่าอ่า อ่าอีแก้วปิ่งไก่ เนี่ยมันจะแบบ
สุดเนาะ
มันจะต้องสุดกว่านี้อีกนิดนึง
อ่า
นอกนั้นอย่างที่บอกเลยค่ะ สนุกมากสะใจแล้วก็กากันด้วยค่ะ
อืม
ครับในเรื่องของโชว์นะครับหน้าผมดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมน้องพลอยเหมือนครูเบิร์ตเลยทรงเดียวกันเลยนะครับน่ารักดีนะครับเสื้อผ้ามีกลวิธีที่สวยงามดีนะครับแบ่งออกเป็นครึ่งๆนะครับทำให้เราเห็นไก่สองชนิดในตัวเดียวกันเป็นกลวิธีในการออกแบบเสื้อผ้านะครับการเชื่อมต่อการแปลแถวการส่งต่อถาดอะไรเนี่ยทำได้เชื่อมโยงสวยงามดีนะครับทัศนคติก็คืออารมณ์ดีในการเต้นเล่นและสะใจดีเต้นสนุกแปลแถวกลมกลืนนะครับความสามารถขนาดนี้ผมว่านะ
ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเนี่ยปิ้งไก่ไปอินเตอร์เลยดีกว่า
โอ้โห ตอนนี้เราจะได้มาลุ้นคะแนนกันนะครับโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์นะครับอยู่บัลลังก์ที่หนึ่งมีคะแนน แปดจุดแปดห้า นะครับส่วนโรงเรียนบ้านนาวังนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ แปดจุดห้าศูนย์ อีกหนึ่งโรงเรียนถ้าทำได้มากกว่า แปดจุดแปดห้า นั่นหมายถึงว่าบัลลังก์ที่หนึ่งก็จะต้องย้ายมาบัลลังก์ที่สองส่วนบัลลังก์ที่สองนั้นก็ต้องกลับบ้าน และโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีทำคะแนนไปได้ เก้าจุดสามสาม ครับ วันนี้ถือว่าทำคะแนนได้สูงนะครับ
หนูก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ ที่ให้คะแนนพวกหนู แล้วก็คุณครูที่สอนเต้น คุณครูแดงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ครูคะถ้าหนูมีโอกาสหนูจะมาช่วยคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
และโรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรีนะครับรับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน แอล เอ และรถยนต์เชฟโรเลต หนึ่งหมื่น บาทครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆโรงเรียนบ้านนาวังจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ และตอนนี้บัลลังก์มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีก็สามารถขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งด้วยคะแนนสูงถึง เก้าจุดสามสาม คะแนน
รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งใน
ใจ
และตามด้วยโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์จังหวัดสมุทรสาครด้วยคะแนนแปดจุดแปดห้า
เมื่อวันลาจาก
คะแนนสัปดาห์หน้าประถมคอนเทสต์ยังมีความสนุกมอบให้ท่านผู้ชมแน่นอนแต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
น้ำตาไหลพราก